สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ อาพอดีผมรับคนจากบ่อนไก่มาส่งแถวเมืองทองนะครับพอดีงานขึ้นแถวถนนป๊อปปูล่านะครับ เที่ยวนี้นี้เป็น ไลน์แมนนะท่านนะ ไลน์แมนนี้กดไวก็ได้ไวนะครับเหมือนคล้ายๆเขาปล่อยร่วมยังไงไม่รู้แต่แต่ว่ากดได้เราก็คือคนเดียวนะสไตล์ผมในความรู้สึกมองนะครับ แต่ ผู้โดยสารจะอยู่ซ้ายมือนะครับอันนี้ผมจิ้มได้นะครับผมจิ้มได้นะครับ ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลก็จังหวะดีอยู่นะครับ ฝั่งนู้นไลน์แมนมา แล้วก็มาเจอตรงนี้นะครับประมาณห้าร้อยบาทนี่แหละ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
แต่ว่าไม่รู้ไปไหนนะแต่รู้ว่าห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวมาดูไปรับผู้โดยสารกันท่าน ยี่สิบหกนี่ซอยหนึ่งเนาะ
ครับซอยหนึ่งจะอยู่ซ้ายมือซอยสุดท้ายเลย ครับอันนี้ไว้หน้ารถ
สวัสดีครับ ส่งผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยนะครับเอ่อจะเป็น ซอยบางเทียนทะเลนะครับเทียนทะเลซอยหนึ่งนะครับ ผมรับเอ่อ ไลน์แมนมานะครับเป็นอีโก้นะครับ ทำไมได้ราคา โอ้หกร้อยเลยแล้วนะเนี่ยหกร้อยผมเหลืออยู่ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวนะครับออกไปก่อน ผมได้ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาท ก็อีโก้หกร้อยหนึ่งบาทนะครับ แล้วทีนี้ว่าอ่ะเคลียร์หน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับ ห้าร้อย ผู้โดยสารให้ ผมกดมิเตอร์รอนะครับทีนี้ผู้โดยสารเนี่ย ก็คือว่านะครับ ก็คือว่านะครับ เอ่อ เขาจะให้ผมไปส่งที่เอ่อ โรงพยาบาล ตำรวจต่อนะคือ จากตรงเนี้ยเราเคลียร์ตรงนี้จบนะครับ ขอเป็นใช้ระบบมิเตอร์นะครับ ก็คือจาก เทียนทะเลซอยซอยหนึ่งนะครับไปที่โรงพยาบาลตำรวจต่อนะครับ ก็เที่ยวนี้น่าจะยาวนะท่านเพราะว่ารับจาก เมืองทองนะครับมา เทียนทะเลแล้วก็จะต่อไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับมาเอาของนะครับแกก็เลยบอกว่าเออให้ผมรอได้ไหม แล้วให้กดมิเตอร์รอแล้วก็ จะพาไปโรงพยาบาลตำรวจนะครับมาดูเที่ยวมิเตอร์จากตรงนี้ไปโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ว่าประมาณเท่าไหร่เพราะว่าผมขึ้นทางด่วนมาทางนู้นเมื่อกี้นี่ รถติดยาวมากนะครับเดี๋ยวรอพี่เขานะครับเดี๋ยวพี่เขามาแล้ว นี่แค่นี้เหรอพี่
ใช่ค่ะ
ส่งพี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับโรงพยาบาลตำรวจนะครับ เอ่อ ผมว่าผมจะวนออก ลาดดำรินะครับออกไปทางประตูน้ำนั่นแหละนะครับ ในละป้าย เอ่อกดมิเตอร์มามันประมาณนี้นะท่านนะ ระยะทางมันไม่ไกลหรอกครับแต่ว่า เอ่อ รถมันติดนะครับรถมันติดระยะทางก็ประมาณยี่สิบหกกิโลนี่แหละยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ รอบนี้เนี่ยตั้งแต่เช้าเลยนะครับ รอบนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ถ้าไลน์แมนก็ได้ห้าร้อยยี่สิบสองบาทนะครับไลน์แมนห้าร้อยยี่สิบสองบาทอันนี้ก็กดมิเตอร์มาก็สามร้อยห้าสิบบาทผู้โดยสารก็โอนมาให้สามร้อยหกสิบบาทนะครับ รอบนี้ก็ดะไปประมาณเกือบแปด แปดร้อย แปดร้อยกว่าบาทเกือบเก้าร้อยนะครับ สำหรับแท็กซี่ไทยนะครับสไตล์ขับขับรถนะครับ ผมจะไม่ปฏิเสธผู้โดยสารนะครับผมจะไม่เลือกผู้โดยสารนะครับก็คือไปอย่างเดียวนะครับไปอย่างเดียวนะครับถ้าจะปฏิเสธก็คือช่วง เข้าบ้านก็คือปิดไฟว่างวิ่งเลยนะครับท่านเรียกไปไหนนี่ผมไปหมดนะครับแต่ ผมจะเอาผมเนี่ยไปคำนวณกับ เพื่อนที่ขับรถอู่นะครับเขาจะเลือกผู้โดยสารในช่วงเช้าๆเอาเฉพาะขาออกนะครับ มาคำนวณใส่วัดเงินกันเนี่ยนะครับแกแกจะไม่ค่อยได้เงินหรอกเพราะว่าแกเลือกผู้โดยสารนะครับแล้วแกก็ไปบ่นว่า หาเงินไม่ได้นะครับแต่สำหรับผมนี่เอาอย่างเดียวนะครับเช้าๆอย่างนี้นะครับ อย่างเมื่อเช้านี่ออกรถมาตี ตีสี่ครึ่งนะครับ ผมก็ได้เงินแล้วพันพันสามนะครับพันสามแล้วนะครับตอนนี้แค่ เก้าโมงนะครับเก้าโมงนะครับโอเคครับก็เอาบรรยากาศรับส่งผู้โดยสาร เข้าในเมืองนอกเมืองบ้างนะครับสวัสดีครับ